มาแล้วก็คือว่านี่ได้ก็ได้ยินนำหู
ค่ะ
ให้บุญญาบารมีนำไปดูแลคุ้มครองลูกเต้าเหล่าหลานอยู่ต่างถิ่นต่างจังหวัดก็ดี
กลับมา
ยังยังยัง คันแม่นว่า มาคันมาฮอดนี่คันขึ้นมาเว้ามาหยัง
คุณผู้ชมถึงฝนจะตก แดดจะออก เราก็ไม่หวั่นนะครับ เราเป็นจะไปหาอาจารย์แมวนะครับคุณผู้ชม ไปหาอาจารย์แมว งวดนี้อาจารย์แมวได้เลขอะไร เดี๋ยวเราไป ท่ามกลางสายฝนกันเลยนะครับไปเราไปหาอาจารย์แมวกันเพื่อจะได้เลขเด็ดๆฝาก เอฟ ซี ฝากคุณผู้ชม งวดนี้อาจารย์แมวจะฟันธงหรือไม่ ปู่ขาวจะมาเข้าฝันอาจารย์แมว ว่าอย่างไร เดี๋ยวเราเข้าไปหาอาจารย์แมวกันนะครับไปไปกันเลย อาจารย์แมวมาแล้วครับผม อาจารย์แมวมาแล้วเด้อมาที่ศาลปู่ขาวนะครับ อาจารย์แมวเดินทางมาที่ศาลปู่ขาวแล้ว โอ้
เอ
สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ
โอ้อาจารย์แมว bye bye เลยว่ะเธอนี่
แม่นบ่
ค่ะ
ครับ
อาจตัวนี้พ่อเอง ก็อาจหาลางเที่ยพ่อก็สิมาอยู่บ่ค่อยทันเนาะ เออ แต่ว่าเพิ่นสิโยกย้ายปู่ขาวมาเนี่ยแต่ก่อน คือพ่อสิเว้าให้ฟังเนาะเอาตามที่รู้มาเนาะ
ค่ะเพราะว่า ค่ะ
คือแต่ก่อนอยู่นี่สถานที่หม้องนี้มันมันมันสิบ่มีคนหาญเข้าเดะ เออคือมันเป็นป่าช้าเก่า
อ๋อค่ะ
เด้อ อ่าป่าช้าเก่าแก่ที่นี่นำป่าหมู่นี่ก็ยังเป็นป่าเป็นดงบ่ทันมีทาง อ่าบ้านนี้ก็สิมีอยู่ แปดหลังหรือเก้าหลัง อ่าเพราะว่ามันเป็นป่า มาที่นี่พออยู่มาได้ จักสี่ห้าปีขึ้นมา อ่าก็มีอาจารย์องค์หนึ่งเพิ่นธุดงค์มา เพิ่นก็สิได้มาเฮ็ดกุฏิน้อยๆอยู่เนี่ย อ่าป่าที่นี่เพิ่นก็ได้จังมามีโชค อ่าถูกเลขถูกเบอร์ญาติพี่น้องลูกศิษย์เราจังได้นำมาสร้างศาลาใหญ่หลังนี้ให้
อืมครับ
อ่าที่นี่เพิ่นมาอยู่แล้วได้บ่จัก สี่ปีหรือห้าปี อ่าที่นี่เพิ่นได้ไปทำพิธี อัญเชิญนี่เอาปู่ขาวมาจากไสคือพ่อก็บ่รู้บ่ได้ไปนำเพิ่น
ครับ
เอ่อ มีแต่พวกระดับนายพลนายพันเชิญมา
อืม ครับ
อ่าได้เพิ่นมาเฮ็ดทำพิธีไว้นี่
โอ้ครับ
ที่นี่ญาติพี่น้องเพิ่นก็มาจากทางบ้านเพิ่นพู้นจากแถวนครนายกน่ะ เขาก็มาเขาก็ได้มาบัดใดเขาก็มาได้โชคได้ชัยเขาไปได้เที่ยละเป็นสี่แสนห้าแสน
โอ้ ครับ
เออเพิ่นจั่งได้เคารพนับถือกันมา อ่าเพิ่นถูกหลายปีนั้นเพิ่นได้เอาเสียงอีสานมาลงเล่นอยู่ในเดินหนองใหญ่นี่
ครับ
ให้พี่น้องเบิ่งฟรี เออ
อืม
ที่นี่หลังจากหันมา อ่าอาจารย์องค์นั้นเพิ่นก็มีอุปสรรคอีหยังก็บ่เพิ่นน่ะเนาะ
ครับ
เพิ่นจังได้ย้อนกลับไปอยู่ทางบ้านเพิ่นพู้นล่ะ
อืม
ที่นี่ศาลปู่ขาวนี่ก็คือสิบ่เป็นจั่งซี้ดอก
ครับ
อ่าก็มีแต่ศาลขนโหลนกับปู่ขาวล่ะอยู่นี่
อืม
ที่นี่เรื่องของเรื่อง
ครับ
มันคนในบ้านผู้ใหญ่บ้านเขาบ่มีลูกมีเต้าเขาไปทางใดก็บ่ได้
อืมครับ
หมอก็บอกว่าบ่ได้เขาก็มาขอ
ครับ
อ่ะเพิ่นก็ให้ได้เขาได้ลูกไป
อืมครับ
อีกคนทางอื่นมาเอาก็มาขอสองเจ้าก็ได้ไปทั้งสอง
อืม
อ่าที่นี่ก็เขามาขอแล้วเพิ่นก็ไปเข้าฝันเขา
ครับ
อ่าอยากได้หยังให้มาหาครับหาเพิ่น
อืม
อ่าก็จังหมู่ผมก็จังได้จัดแต่งขันมา
ครับ
อืมมาหามาหาเพิ่นนี่มาขอเพิ่น
อืม
ก็งวดแรกก็ได้เลย
โอ้
อ่า
ครับ
มางวดสองก็ได้เลย
ครับ
งวดสองเลขสามโตผิดแต้มเดียว
อืม
เออก็มางวดสามมางวดสี่เดี๋ยวนี้เป็นงวดที่ห้า
ครับ
เออที่ห้าก็คงสิเหลืออีกอยู่สิบกว่างวดอยู่เนาะ
สิบสี่ สิบสี่งวด
ครับ
เออ
บ่พ่อ
สิบสี่งวด
ก็สิแม่น
ครับ
เด้อ
เพราะเพราะพ่อครับถามถามถามเนี่ยครับผมหลายท่านเพิ่นก็อยากสิฮู้ว่าตำแหน่งพิกัดอยู่หม้องนี้ถ้าเกิดว่าอยากจะมาขอโชคขอพรหรืออยากจะมาขอลูกหรืออิหยังก็ตามอยู่หม้องใดครับพ่ออยู่สถานที่หม้องใดครับ
ได้เด้ ได้เด้อ เพราะว่าอยู่นี่ผู้ใดเพิ่นบ่มีลูกมีเต้าหมอก็บอกแล้วว่าไปเฮ็ดจั่งใดก็บ่ได้เพิ่นก็มาขอพรเพิ่นก็ได้ไปหลายรายแล้วเด้
อืม
เออเพิ่นช่วย
อยู่ อยู่ไสครับหม้องนี้ครับ เพื่อพี่น้องเพิ่นอยากจะมาหามาเบิ่ง
คือว่าก็บอกเพิ่นบางคนก็อาจสิบ่รู้จักเนาะ
ครับ
ครับ
อ่าบอกเพิ่นว่าศาลปู่ขาวนี่อยู่ไสคืออยู่วัดป่าบ้านพะเนาเด้อ
ครับ
อำเภอหยังครับ
อ่าอำเภอห้วยทับทัน
ตำบล
ตำบลปราสาทเนี่ยอยู่ข้างหลังเนี่ยทางหมู่เจ้าเข้ามาจังหวัดศรีสะเกษนะ
จังหวัดศรีสะเกษเนาะพ่อ
ตำบลปราสาท
เอออยากมาขอพรอิหยังเพิ่นหรือว่าลูกเต้าเหล่าหลานไปทำมาหากินไปเฮ็ดธุรกิจหยังขาดทุนอยู่บ่เซามาหาเพิ่นเลย
ครับ
เออไปได้ดีซุคนนะอ่าตัวนี้ก็บ่แม่นว่าพ่อว่าเดะแต่สำหรับพ่อว่าเพิ่นแม่น
อืม อืม
เออคือเพิ่นบอกว่าเลขเนี่ยเพิ่นสิให้ฮอดจักงวดเพิ่นก็บ่อยากให้ถาม
อืม
อ่าเพิ่นเป็นคนเว้ามีศีลธรรม
ครับ
เพิ่นบอกว่าสิช่วยเหลือลูกเต้าเหล่าหลานให้ได้อยู่ได้กินเบิ่งวัดวาอารามก็ขาดๆเขินๆเพิ่นว่าจั่งซั้น
ครับ
เออก็จั่งสิเฮ็ดจั่งใดเนาะนิมิตคำขวัญเพิ่นแต่นี่ก็พอคิดว่าเฮ็ดจั่งใดก็ได้คือเลาเว้า
ครับ
เออพวกเพิ่นสิลูกเต้าเหล่าหลานสิไปร่ำไปเรียน
ครับ
อ่าอยากไปเป็นเฮ็ดหน้าที่ตำแหน่งทางราชการ
ครับ
อ่าบ่สำเร็จก็มาหาเพิ่นมาขอพรเพิ่นเด้อ
อ๋อครับ
เออได้เฮ็ดจั่งใดก็ได้เพิ่นช่วยคนได้ไปหลายอยู่
อืมครับ
นะบางครั้งบางเที่ยก็พี่น้องต่างถิ่นต่างตำบลก็อาจสิบ่ทันรู้
ครับ
อ่าตั้งแต่งวดนี้ล่ะปู่ขาวรู้สึกว่าออกเยี่ยมยามถามข่าวพี่น้องที่เพิ่นถูกนั่นนะ
ครับ
เอออ อกไปตระเวนไปหานิมิตคำฝันให้เขารู้เขาเห็นเชียงใหม่ลำปางพู้น
ไปทาง
ก็
อืม
ไกล
จนนอนบ่ได้ เออ
ครับ
ทั้งนครนายกทั้งประจวบก็ไปยายหนึ่งเว้าบ่ได้เลยว่าซั่น
อ๋อครับ
เอออยากมาฝันว่าคนเฒ่าห่มขาวถือขาวไปหา
อืม
เออพ่อเองพ่อก็ว่าบุญบารมีเพิ่นนี่คักเติบอยู่
ครับ
อ่าก็คงสิมีแค่นั้นเด้อ
ครับ
ค่ะ
อ่าแต่ก่อนสิเป็นป่าช้า
เป็นประวัติ ครับ
อ่าอยู่หม้องนี้คนเข้ามาบ่ได้ดอกหาบางเที่ยคนมาหาเห็ดมาหามันจั่งซี้
อืม
มาหลงป่าก็ว่ามาพ้อบ้านหลังหนึ่งอยู่เลาะต้นพอกใหญ่
อืม
เออก็ได้มาขอกินน้ำเขาก็ให้กินอยู่ว่าซั่น
อ๋อ
ครับ
แต่ว่ากินแล้วแนมเบิ่งอ้าวมันคือบ่มีบ้านมีเรือนคนเออก็ได้มาเอิ้นเอาขวัญเอาหยังกันหลายรายแล้วเดะ
อืม
อืม
ครับ
เออแข็งเดะครับแต่ก่อนมันสิมีแต่หม้องเขาฝังแหละแต่ก่อนเขาสิบ่ค่อยได้เผาเนาะ
ค่ะ
ครับ
เออออกลูกท้องกลมตายฝังมาแต่พู้นล่ะ
อ๋อ
อืมแถวนั้นแม่นหมดเลยนะ
เป็นปราสาทเก่าเลยเนาะค่ะ
อืม ครับ
อ่าแถวนั้นก็สิเป็นเจ้าอาวาสธุดงค์มาอยู่ก็มาบังเอิญด้วยโรคอิหยังก็มาเสียชีวิตอยู่นี่เดะ
อืม
อ่าเพิ่นก็ได้เฮ็ดศาลให้นั่นศาลเพิ่นนั่นผู้เพิ่นมามรณะ
อ๋อศาลสูงๆนั่นบ่ค่ะ
นั่นล่ะนั่นล่ะนี่เพิ่นก็ธุดงค์มาก็สิเป็นคนมาจากทางบุรีรัมย์
ครับ อืม
เนี่ยเพิ่นมาอยู่นี่
ครับ
อ่าก็คือเว้าง่ายๆก็คือเพิ่นสิปฏิบัติบ่ค่อยได้
ครับ
แล้วก็สินอนละหมอกละเมอไปแหน่นั่นล่ะเพราะว่ามันแข็ง
อืม ครับ
เออก็ซั้นนี่พระสงฆ์องค์เจ้าสิออกมาอยู่สายนอกติ
อืม
เข้าไปอยู่ทางพู้นถ้าพระบ่ถือบ่ปฏิบัตินี่เฮ็ดจั่งใดพ่อก็หาเล่นอยู่บ่ได้
ครับ
กวนน่ะ
ค่ะ
เออเคาะประตูเจ้าอยู่หั้นล่ะหมดคืนอยู่นี่คือก็เพราะว่ามันสิเข็ดสิแข็ง
ครับ
แต่ก่อนมันมีโจรนักเลงนี่พอมาอยู่นำเขาก็แทบอยู่บ่ได้
อืม
เขามายิงผู้ใหญ่บ้านตายสองรายเลย
โอ้
เขาก็มาฝังมีแต่ฝังเนาะเขาฝังอยู่ทางพู้นแต่ที่นี่ปู่ขาวนี่คือเว้าง่ายๆในตามนิมิตคำฝันนี่พ่อว่าคือเลาสิเป็นใหญ่กว่าเขาเลยล่ะ
ครับ อืม
เออเว้าง่ายๆคือเพิ่นเป็นขั้นเทพแล้วอ่าเหนือเพิ่นเหนือคนทั้งหลาย
ครับ อืม
เออเพิ่นสามารถสั่งออกมาเนาะมาฟังเพิ่นเว้าได้เหมือนนั้นนะ
โอ้
เออ
บริวารเพิ่นหลายเดะซั้นน่ะ
บริวารหลาย
ครับ อืม
แต่ในนิมิตคำฝันพ่อเนี่ย
ครับ
ว่าเพิ่นเข้าไปเอิ้นให้ออกมาเบิ่งนั่นเบิ่งนี่มาบัดใดก็บ่ได้นั่งอยู่นี่
ครับ
มาบัดใดก็สินั่งอยู่นี่
เพิ่นนั่งอยู่บันไดบ่
เนี่ยๆหม้องง่าเข้านี่ล่ะ
อยู่เทิงๆ
ง่าเข้าใหญ่นี่บ่โอ
เออเออมาบัดใด้มามามาวังเสียเพิ่นสิมาบวงสรวงนี่คืนคืนก่อนเพิ่นสิมาบวงสรวง
ครับ ครับ
พอออกมาก็ได้ยินแต่ตีป๊อกป๊อกพ่อก็แนมหา
อืม
แนมจั่งใดก็บ่เห็นบัดแหงนไปก็นั่งเฮ็ดอยู่หั้น
ง่าใดครับพ่อ
ถามว่าเฮ็ดหยังเนี่ยง่าเข้า
โอ้ ง่านี่นี่ ตำ ตำหม้องนี้เลยบ่ครับโอ
อืม นี่อยู่นี่แหละ
นั่งอยู่นี่เลยเนาะค่ะ
้
เออเพราะว่าประตูประตูทางออกเพิ่นเพิ่นสิเฮ็ดคือ
ครับ อืม
คือเขาเฮ็ดอันแนวอิหยังนั่นใส่ใส่ดูกในในกำแพงอะน่ะ
อ๋อจ้ะ
โอ
เออเพิ่นสิเฮ็ดสวยๆจั่งซั้น
้ ครับ
เพิ่นนั่งป๊อกๆเฮ็ดหยังน้อแหงนขึ้นไป
อืม ครับ
สิเฮ็ดป้ายว่าป้ายบ้านไว้ให้ท่าเสียเล่ว่าซั่น
อืม โอ้เพิ่นสิเฮ็ดป้ายบ้านไว้เทิงง่าเข้าหม้องนี้บ่ครับ
อา เออเพิ่นก็นั่งเฮ็ดอยู่ปีนให้ผมเบิ่งแหน่ทางด้านหลังบ่ปีนบ่ทันได้บ่ทันละเอียดบ่ทันงาม
ครับ
เออมาอีกคืนหลังบัด
อืม
มาอ้าวอิหยังล่ะปู่นี่ทะเบียนรถไปออกรถใหม่
อืม
มันมีหลวงปู่องค์หนึ่งเฒ่าๆหลังกองๆนั่งอยู่ทางจั่งซี้ล่ะ
ครับ
เออปู่ขาวนั่งมาจั่งซี้
อืม
เพิ่นเพิ่นให้พ่อนั่งต่อมานี่
ครับ
เพิ่นก็พาไอ้ให้หลวงปู่นี่ถือด้ายเพิ่นสวดป้ายรถนี่
อืม
สวดป้ายรถนี่ป้ายรถนั่นพัดโอ้ยเหลี่ยมยาบๆเพิ่นว่ามันเป็นป้ายทองคำ
อืม
บัดนี้พ่อก็เลยว่าออกจั่งใดล่ะปู่ออกรถแบบใดออกบ่ได้รถได้เรือมาได้แต่ป้ายมันมา
ครับ
เขาบ่ทันเอามาให้เพิ่นว่า
อืม
อานั่นล่ะเพิ่นก็เลยจั่งทำพิธีสวดแล้วเพิ่นก็ว่าอยากเบิ่งแรงแต่บ่พ่อก็เบิ่ง
ครับ
อ่ามันสิเป็นป้ายรถของเพิ่นก็คือสิเป็นตัวนี้
ป้ายตัวนี้เลยบ่พ่อ
ตัวนี้เลย
ตัวนี้คือ โอ้
นี่ป้ายรถ
เออ
สามตัวนี้เลยบ่พ่อ
เออนี่แหละแต่พอมาแปลกป้ายรถหยังสิมีจั่งซี้
อ๋อ
อ่าอยู่ด้านบนเลยมันสิเป็นตัวนี้
ป้ายรถ
อ๋อ ครับ
อานี่บัดนี้มันมีอยู่จั่งซี้ข้างล่างนี่
อืม
อา
ครับ
ป้ายรถคือบ่เคยเห็นจั่งซี้ติค่ะ
มันบ่เคยมี
อืม
ในนิมิตคำฝันตื่นยามเช้าพ่อก็เว้าให้หมู่เพิ่นฟังมันบ่มีนะป้ายรถจึงเป็นแบบนี้
ค่ะ
อืม
เออ
แล้วก็เป็นสีทองนำบ่ค่ะ
ก็เป็นสีทองเพิ่นว่ามันเป็นทองคำเลย
โอ
ครับ
้
ทำพิธีปลุกเสกอย่างดีหลวงปู่
ค่ะ
โอ้
เฒ่าซ้ำนะ
ครับ
ค่ะ
อืม
อืม
เด้อ
ครับ
ค่ะ
ก็พ่อคิดว่าถ้าฝันจั่งซี้ก็ก็สิได้ล่ะสิได้
อืม
ค่ะ
เออบัดนี้หลวงปู่หลวงตาเพิ่นก็ว่าตอนหลังจากทำพิธีแล้วเห็นเพิ่นเว้ากับผู้ใดว่าไปเว้าให้ฟังว่าเพิ่นฝันว่า
อืม
มีแต่นางรำงามๆแต่งตัวมีแต่ผู้งามๆใส่กระโจมหัวปิดแถวยาวจากพี้
โอ้ โอ้
เกียบไปถึงต้นกระยอม
โอ้ครับ
เลาก็ได้หอบสาดมาเบิ่งนำเขาอีกอยู่เดะ
อืม
อืม
พ่อก็คิดว่าถ้าฝันจั่งซี้จั่งใดก็ได้เบิ่งได้อิหยังของเลาอีก
ค่ะ
ครับ
เออ เด้อ
ครับ
เอาก็คงสิมีแค่นั้นล่ะ
ค่ะ
ครับ
เนาะ
ค่ะ
อ่ะ
เออ
อาจารย์
ขอบคุณนะครับ
เอาๆให้
ขอบคุณค่
สำหรับ
เจริญเจ
ะ
อ่าอาจารย์แมวหรือว่าพ่อแมวนะครับเพิ่นนิมิตฝันให้แล้วนะครับคุณผู้ชม
ริญเด้ อบัดนี้ สาธุสา
กดไลค์กดรอกดแชร์ไปได้พี่น้อง
นิมิตฝันเข้าแล้วนะครับ
ลูกเต้าเหล่าหลาน
แก้มือแล้วไปอีก
แต่ว่า
ทำมาหากินให้
ที่หนึ่งครับผม
อ่ะ
เจริญเจริญ
รับพรรับพรเด้อบัดเทื่อนี้สาธุสาธุ
สาธุเด้อขอให้คุณครูบาอาจารย์ก็ดี
อ่ะทุกคนรับพรนะครับ
อาบ่ว่าสิเป็นพร้อมถึงบุญญาบารมีอาพร้อมถึงครูบาใหญ่ก็ดีพร้อมถึงหลวงปู่ก็ดี
สาธุ
หรือว่าบุญญาบารมีของปู่ขาวก็ดีอาให้นำไปปกป้องรักษาลูกเต้าเหล่าหลานเด้อาที่เพิ่นมานำกันมื้อนี้บ่ว่าสิเป็นพร้อมถึงของ
สาธุ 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 ครับ
Khon Surin TV
ครับ
อาเพิ่นเฮ็ดหยังลงไปบ่พอได้ก็ขอให้เพิ่นได้เพิ่นเฮ็ดอันใดบ่พอดีก็ขอให้เพิ่นดี
สาธุ ส
อ้าวเพิ่นเดินทางไปไสมาไสก็ขอให้บุญญาบารมีนำคุ้มครองดูแลเพิ่นเด้อบัดนี้
สาธุ
อ้าวเฮ็ดหยังก็จะให้ขาดให้เขินเด้อทางด้านทรัพย์สินเงินทอง
สาธุ
อ้าวให้ไหลมาเทมาให้เพิ่นหายเคราะห์หายโศกหายโรคหายภัย
สาธุ
หายเสนียดจังไร เอาแต่สิ่งใดที่มันดีๆเข้ามาอยู่ในบ้านในเฮือนอยู่ในเลือดเนื้อร่างกายเด้อบัดนี้
สาธุ สาธุ
เอาให้รวยๆสู่คนสู่คนเด้อ
สา ธุ สาธุ สาธุ รวยทุกคนนะครับ เอฟ ซี พิมพ์สาธุเด้อ รับพรด้วยกันนะครับอ่ะก็คือตัวเลขเนาะอีกนิดนึง อ่า นี่ อืม นี่นะครับอ่ะขอบคุณครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เบิ่งเนี่ยเนี่ยเฮียนซ่านบ้านช่องน้ำกะขังนี่ว่าที่มาเนี่ยลูกเต้าเล่าหลานเพิ่นสิได้มาเออต่อเติมออกให้ดอกขอให้ตอนมันเป็นจริงให้ลูกเต้าเล่าหลานเพิ่นได้กินได้อยากเด้ออ่าให้เพิ่นได้เงินได้ทองหมองอยู่หมองเศร้าก็คับแคบเด้นี่บ่จื้นดากจื้นก้นบ่
อะไร
เปียกหมดพูนข้างใน
ครับ
<laughs> น้ำห้อ้งน้ำขังหมด
โอ โอ้ครับ
เออก็สิเปียกดากเปียกก้นหมดแล้วทีนี่จังน้อยก็เป็นน้ำคั้นจนตัว
อืม
เออให้หมอกให้เพิ่นออกมาให้มันได้ในงวดนี้เพิ่นจะได้ลูกเต้าเล่าหลานจะได้มาต่อเติมออกให้
ครับ
เออเพิ่นจะได้จัดได้แต่งออกมาเพราะมีหม่องว่างสิ่งว่างของเออได้ได้ได้อยู่
อืม
ปู่เพิ่นว่า
ได้อยู่ได้
เนี่ย
นี่เบิ่งดีๆ
มามาละบ่นี่มาแต่เมืองละทีนี่
มาแต่กรุงเทพแล้วมาแต่กองสลากแล้ว
มาแต่กรุงเทพแล้ว โอ้ได้แล้วครับตามสมคำ
ระวังเด้อ
ฟังฟังฟัง
ท้า
ระวังสิตี
อ่า
<laughs> บาย
บ๊าย
อ๋อเราถึง
บาย
บายระวังสิปีนระวังสิปีนว่าซั่น
แล้ว ทำกองสลากแล้ว แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ